เคยอู้เสมอว่าตั้งแต่พ่อกำนันขึ้นมาอยู่ในตำบลท่าเหนือเนี่ยพ่อกำนันเป็นเป็นคนต่างถิ่นแล้วก็ได้ได้มาได้ครอบครัวที่นี้นะ เปิ้นมาปุ๊บเนี่ย เปิ้นก็มาใช้ชีวิตเป็นมอด คนหนึ่งเหมือนกันนะมอดไม้คือต้องทำไม้ขายแล้วมาเลี้ยงชีวิตเนาะท้ายที่สุดเนี่ยพ่อกำนันก็ปิกหวนกลับมา กับผู้นำเนาะมีกลุ่มผู้นำบอกกี่คนนะครับตอนแรกเนี่ย รุ่นรุ่นผมเนี่ยบ่เกิดอย่างเตื้อครับตอนนั้นเนี่ยอายุเก้าขวบสิบขวบเนี่ยเนาะ ครับเป็นละอ่อนแต่ ท้ายท้ายสุดเนี่ยผมก็มีความมีสำนึกนะก็ได้ตั้งเครือข่ายเยาวชนขึ้นมา ประเด็นของผมเขาเนี่ยอยู่สองประเด็นหลักที่ทำหนึ่งเรื่องทรัพยากรนี่แหละครับเนาะเพราะว่ามีวิกฤตเกิดขึ้น สองเนี่ยเรื่องวัฒนธรรมที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ย ที่มันจะหายไปนะครับ จนกระทั่งที่ว่าไปพอที่อื่นด้วยเนาะไปศึกษาดูงานพ้องไปพอเนี่ยการศึกษาดูงานของผมเนี่ยมันจะศึกษาดูงานที่มีผลสำเร็จแต่อันต้องไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเจ้าบ้าน ที่อื่นนะครับและก็เอามาเทียบเคียงกับที่นี่เป็นกระบวนการทำงานของผมเขาอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเครือข่ายคณะกรรมการเครือข่ายกันและก็ได้สร้างเครือข่ายจากเครือข่ายเป็นละออนเนี่ยนะครับเยาวชนเนี่ยก็เอา คนใหญ่เข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายคนใหญ่เนาะ เริ่มแรกเนี่ย เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนาะมันมีอยู่สองหมู่บ้านที่อยู่เป็นปกยอทั้งทั้งหมู่เนาะแต่หมู่หมู่อื่นเนี่ยมันมีผสมเป็นสองชนเผ่านะครับ เปิ้นก็คิดเริ่มว่าโอ้ น้ำก็แห้งชีวิตคนเฮานี่ลำบากขึ้นนะครับพืชเศรษฐกิจตอนนั้นนี่มันจะมีเหมือนปัจจุบันนี้เนาะพืชตัวแรกที่เข้ามาอยู่ใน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 พื้นที่ของตำบลท่าเหนือเนี่ยคือถั่วลิสงนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเปิ้นขายเป็นถังเนาะเป็นปิ๊บอ่ะ คือ ปิ๊บหนึ่งเนี่ยห้าสิบบาทขึ้นจนถึงร้อยกว่าบาทนะเอาไปมาลงถึงห้าสิบบาทเท่ากับเปิ้นก็อยู่ได้ก็ล้มเลิกไปเนาะแล้วก็มีพืชตัวอื่นเข้ามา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  ท้ายที่สุดปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเนี่ยเนาะก็มีเครือข่ายตั้งตำบลแม่ทาเนี่ยอ่าก็ นำพาพืชแถมตัวหนึ่งที่อยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้นะเนาะเป็นการแก้ปัญปัญหาเหมือนกัน ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการบุกรุกสถานที่การเลื่อไม้ขายลักขายสัมปทานของเจ้าบ้านเนี่ยที่ผมห้องสัมปทานเจ้าบ้านนะแต่ว่า มันก็แบบเป็นสิ่งที่พึงพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่ามันเป็นแก้ปัญหาแค่เบื้องปลายนะครับเพราะว่าพืชตัวนี้คือข้าวโพดฝักอ่อน เนาะข้าวโพดอ่อนเข้ามาเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกโอ้เจ้าบ้านเนี่ย อ่ามีรายได้เป็นล่ำเป็นสันแต่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าต้นทุนสูงขึ้นดินก็เสียนะอะไรเนาะ ก็หลังๆนะเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนาะ จริงๆแล้วพื้นที่นี่เนาะเมื่อถูกสัมปทานแล้วนะมันมีการเสื่อมโทรมเนาะมีหน่วยงานเข้ามาในพื้นที่เยอะเนาะอย่าง สวนป่าหลวงสันกำแพงเนี่ยเนาะเมื่อก่อนเขตของอำเภอแม่ออนเนี่ยเป็นเขตอำเภอสันกำแพงนะครับแต่แยกตัวมา มีสวนป่าหลวงสันกำแพงเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามเนาะมีแนวคิดแล้วก็เสาสองเนี่ยเพื่อนก็มาตั้งสำนักงานอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ เช่นเดียวกัน ผลพลอยจาก พระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาตั้งนี้เนาะมีพระดำริให้จะตั้งศูนย์ศูนย์โครงการหลวงแห่งที่หนึ่งนะครับคือศูนย์แม่ทาเหนือเนี่ยพร้อมๆกับสวนป่าหลวงแม่ทาเหนือแต่ว่าศูนย์โครงการหลวงแม่ทาเหนือเนี่ยมาทำงานจริงๆจังๆที่มาส่งเสริมเรื่องอาชีพแต่เนี่ยเมื่อปีสามห้าเองเนาะสามห้า ก็ผลพวงตึงโมตึงมูเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ทำให้จากวิกฤตที่ หนักๆเนาะบ่มีน้ำกินน้ำใจเนี่ย น้ำทาทั้งสายเนาะมีแต่คนห้องหนามยักษ์อะมายาลาบยักษ์อะเนาะ ขึ้นเป็นผืนแล้วก็ตื้นเขิน บ่มีน้ำสูบที่จะใส่สวนจริงๆนั่นนะ ตามพื้นเพเดิมเนาะตามวิถีชีวิตของปุยยอนเป็นคนเคารพธรรมชาตินะ เนาะผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีทั้งเมื่อก่อนเนี่ยบนต้องใช้มาตรการใดๆในการจัดการ ใช้ภูมิปัญญาเท่านั้น เนาะในการจัดการนี่เมื่อก่อนผมบอกตรงที่นี่ก็มีการทำให้หมุนเวียนกันในในอดีตเนาะผมตัวน้อยๆเนี่ยผมก็ไปห้อยไปน้อยตัวพ่อแม่ไปนอนให้เนาะไปกินบะแตงกิน อะไรอย่างที่เป็นผลผลิตอยู่ในให้เนาะแต่หลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะเนาะ มีพืชตัวใหม่ที่มาทดแทนไร่หมุนเวียนนั่นนะเป็น พืชไร่เนาะอย่างข้าวโพดฟักอ่อนก็พืชตัวอื่นที่โครงการหลวงมาส่งเสริมกันแต่วิถีชีวิตจริงๆเนี่ย น่าจากที่ใช้ ภูมิปัญญาในการจัดการ บางครั้งน่ะ แค่ภูมิปัญญาอย่างเดียวมันมันมัน มันบ่พอ <laughs> เนาะ มันก็เลยต้องใช้มาตรการของชุม